Gold, yeah. So this is something that is really modern, because we have the mosaic on the wall. Yeah, mosaic.
พาท่านผู้ชมมายังโบสถ์เซนต์ซาวา โบสถ์นิกายออร์โธดอกที่ใหญ่โตอลังการแห่งเซอร์เบีย
Yeah, it's a special technique that is done on the wet lime plasters. But this is something.
โบสถ์ที่ใหญ่โตอลังการแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเบลเกรด ประเทศเซอร์เบียครับ โบสถ์แห่งนี้สร้างเพื่อเซนต์ซาวา เป็นโบสถ์แห่งศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอก เซนต์ซาวาเป็นบุคคลสำคัญในยุคกลางของเซอร์เบีย ตามประวัติกล่าวว่าโบสถ์เซนต์ซาวาแห่งนี้เป็นโบสถ์นิกายออร์โธดอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ นอกเหนือจากโบสถ์ในประเทศรัสเซีย ลักษณะโครงสร้างภายในก็จะเป็นโดมน้อยใหญ่หลายโดมนะครับ ภายในตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกสีทองนะครับ มีภาพวาดพระเยซูคืนชีพ และอัครสาวกทั้ง 12 อีกด้วย นอกจากนี้ก็จะมีโคมไฟระย้าที่สวยงาม มีขนาดที่ใหญ่โตอีกด้วยนะครับ สีทองเหลืองอร่ามที่เห็นทั้งหมดนะครับ ก็เป็นโมเสกสีทองนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นกระจกก็จะเป็นทองคำเปลวนะ เอาทองคำเปลวมาปิดนะครับ เป็นโบสถ์ที่ดูแล้วยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ ตามตำนานกล่าวว่าเซนต์ซาวาน่าจะเป็นลูกของกษัตริย์นะ เห็นเขาบอกว่าหนีออกมาบวช แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นเซนต์ซาวาในที่สุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ส่วนมากนะครับก็จะเป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับที่1ที่2ของโลกทั้งนั้นนะ ก็จะมีหลายๆประเทศนะครับเท่าที่ผมไปดูมานะครับอย่างเช่นประเทศรัสเซีย ประเทศจอร์เจียก็มีโบสถ์นิกายออร์โธดอกซ์นี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่อันดับที่2เหมือนกันนะ ก็แสดงว่าผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นี้เขามีศรัทธาแรงกล้าต่อนักบวชที่เขานับถือจริงๆนะครับ ดูการออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จับประตูลวดลายตรงพื้นโบสถ์แล้วก็บนเพดานโบสถ์นะครับ ก็จะมีโคมไฟระย้าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับโคมระย้าแต่ละอันก็สวยงามและไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับ ก็จะมีงานจิตรกรรมเป็นงานภาพวาดนะครับก็สีสันสดใสและสวยงามมากนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสุดยอดฝีมือของศิลปินในยุคนั้นนะครับ